สมัยก่อนในประเทศไทย ทาสได้ถูกแบ่งออกเป็นเจ็ดชนิด ในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นต้นมา โดยในสมัยก่อนหน้านั้นยังเป็นข้อถกเถียงของนักวิชาการได้แก่ หนึ่ง ทาสสินไถ่เป็นทาสที่มีมากที่สุดในบรรดาทาสทั้งหมด โดยเงื่อนไขของการเป็นทาสชนิดนี้คือการขายตัวเป็นทาส เช่น พ่อแม่ขายบุตร สามีขายภรรยา หรือขายตัวเอง ดังนั้นทาสชนิดนี้จึงเป็นคนยากจน ไม่สามารถเลี้ยงดูครอบครัวหรือตนเองได้ จึงได้เกิดการขายทาสขึ้น โดยสามารถเปลี่ยนสถานะกลับไปเมื่อมีผู้มาไถ่ถอน และทาสชนิดนี้ที่ปรากฏในวรรณคดีไทยคือ นางสายทอง ซึ่งขายตัวให้กับนางศรีประจันนั่นเอง สอง ทาสในเรือนเบี้ย เด็กที่เกิดขึ้นระหว่างที่แม่เป็นทาสของนายทาส ทาสชนิดนี้ไม่สามารถไถ่ถอนตนเองได้ สาม ทาสที่ได้รับมาด้วยมรดก ทาสที่ตกเป็นมรดกของนายทาสเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อนายทาสคนเดิมเสียชีวิตลง และได้มอบมรดกให้แก่นายทาสคนต่อไป สี่ ทาสท่านให้ ทาสที่ได้รับมาจากผู้อื่นอีกทีหนึ่ง ห้า ทาสที่ช่วยไว้จากทัณฑ์โทษ ในกรณีที่บุคคลนั้นเกิดกระทำความผิดและถูกลงโทษเป็นเงินค่าปรับ แต่บุคคลนั้นไม่มีความสามารถในการชำระค่าปรับ หากว่ามีผู้ช่วยเหลือให้สามารถชำระค่าปรับได้แล้ว ถือว่าบุคคลนั้นเป็นทาสของผู้ให้ความช่วยเหลือในการชำระค่าปรับ หก ทาสที่ช่วยไว้ให้พ้นจากความอดอยากในภาวะที่ไพร่ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองให้ประกอบอาชีพได้แล้ว ไพร่อาจขายตนเองเป็นทาสเพื่อให้ได้รับการช่วยเหลือจากนายทาส เจ็ด ทาสเชลย ภายหลังจากได้รับการชนะสงคราม ผู้ชนะสงครามจะกวาดต้อนผู้คนของผู้แพ้สงครามไปยังเมืองของตน เพื่อนำผู้คนเหล่านั้นไปเป็นทาสรับใช้ การพ้นจากความเป็นทาส การพ้นจากความเป็นทาสสามารถเกิดขึ้นได้จากเหตุการณ์ดังต่อไปนี้ โดยการหาเงินมาไถ่ถอน การบวชเป็นสงฆ์โดยได้รับความยินยอมจากนายทาส ไปการสงครามและถูกจับเป็นเชลยหลังจากนั้นสามารถหลบหนีออกมาได้ แต่งงานกับนายทาสหรือลูกหลานของนายทาส ไปแจ้งทางการว่านายทาสเป็นกบฏและผลสืบสวนออกมาว่าเป็นจริง การประกาศไถ่ถอนจากพระมหากษัตริย์ในช่วงของการเลิกทาส พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ตราพระราชบัญญัติขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พอศอสองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ให้มีผลย้อนหลังไปถึงปีที่พระองค์เสด็จขึ้นเสวยราชสมบัติ จึงมีบัญญัติว่าลูกทาสซึ่งเกิดเมื่อปีมะโรง พอศอสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ให้มีสิทธิ์ได้ลดค่าตัวทุกปี โดยกำหนดว่าเมื่อแรกเกิดชายมีค่าตัว แปด ตำลึง หญิงมีค่าตัว เจ็ด ตำลึง เมื่อลดค่าตัวไปทุกปีแล้ว พอครบอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ก็ให้ขาดจากความเป็นทาสทั้งชายและหญิง ข้าทาสในสมัยรัชกาลที่ห้า ซึ่งหลุดพ้นจากระบบดั้งเดิม ได้กลายเป็นราษฎรสยาม และต่างมีโอกาสประกอบอาชีพหลากหลาย พอถึงปี สองพันสี่ ร้อยสี่สิบแปด ก็ได้ออกพระราชบัญญัติเลิกทาสที่แท้จริงขึ้น เรียกว่าพระราชบัญญัติทาส รศหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด